สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> จุดธูปลาวพัฒนานะคะ ทุกคนค่ะ จุดธูปลาวพัฒนาฝั่งโขงสองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์และพิมพ์ว่าโชคดีให้สักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวสักนิดหนึ่งนะคะ พิมพ์ว่าโชคดีให้สักนิดหนึ่งค่ะ เออ วันนี้ลาวพัฒนารอบวันพุธนะคะ รอบที่ผ่านมาเราเข้ารูดเก้านะคะเก้าเรามา ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่าโชคดีให้หน่อยนะคะวันนี้ใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้แบบว่าถูกหวยลาวนะ เออ ใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้ถูกหวยลาววันนี้ ปังไม่ไหวนะคะวันนี้ฮานอยเราก็ปังนะ ทุกคนขาฮานอยเราก็ปังอะไรเราก็ปังนะคะ ใครอยากได้ใบเต็มนะคะใบเต็มลาวพัฒนานะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะไปขอใบใบใบเต็มได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะรัฐบาลไทยลงเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิปล่าสุดลงรัฐบาลไทยดูให้เรียบร้อยแล้ว ลาวพัฒนาวันนี้ ทุกคนฝากไปเอาใบเต็มนะคะใครอยากได้ลาวพัฒนาใบเต็มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะไปเอาได้เลยนะ วันนี้มีเซนส์ไหมวะสัน สี่ร้อยคนดูสวัสดีด้วยนะคะ ตัวเลขแรกเรามาเลยเลขหนึ่งนะคะอุ้ยเลขหนึ่ง ห้าน้อยหนึ่งก็ไหลดีดีนะคะทุกคนค่ะ ว้ายเลขหนึ่งมาแล้วจะเป็นเลขอะไรต่อนะคะทุกคนค่ะช่วยกันดูนะคะทุกคน ช่วยกันดูช่วยกันอะไรนะคะ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้าหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวลองลองลองดูหนึ่งห้าหรือหนึ่งสามหรือหนึ่งเจ็ดเราลองดูนะคะ อุ้ยดาวใครอุ้ยขอบคุณสำหรับดาวนะคะเจ็ดสิบห้าดวงเลยเนาะ เลิศ <laughs> เลิศนะคะ หกร้อยคนดูสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย ใครชอบนะคะให้ตามนะคะใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันไปอะไรกันไป นะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแม่สายเชียงรายตอนนี้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากนะครับ บ้านเรือนเสียหายเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวเชียงรายเพราะว่าพี่น้องชาวเชียงรายเองก็ติดตามแฟนเพจอาจารย์ไอติมอยู่เยอะมากๆนะคะมีโอกาสได้ไปตอนสมัยแบบเด็กๆนะคะไป ซื้อเทปผีซีดีเถื่อนนะคะที่แม่สายนะคะเออ นะคะชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าตลับละยี่สิบเก้าบาทในสมัยนั้นนะคะถ้าสมัยตั้งแต่เรียนอยู่มสามมสี่ นะคะแหล่งท่องเที่ยวก็คือแม่ทรงแม่สาย คือชอบมากและอากาศดีมากเพื่อนฝูงอยู่เชียงรายกันเยอะมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้ นะคะหนึ่งห้ามาแล้วนะคะ วันนี้ใครถูกหวยลาวก็โอนไปช่วยพี่น้องเชียงรายด้วยนะ อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก แต่ทางแฟนเพจอาจารย์ไอติมก็คือจะประสบเออ หวยตะไพนะคะเออนะคะโดนหวยกินนะคะ เออสองรอบแล้วสำหรับรัฐบาลไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนะคะรอบนี้เราจะพลาดไม่ได้แล้วนะคะเออ สามตัวตรงเด้อมือนี้นะคะโอเค ทักไปหรือยังมีใครทักไปหรือยังคะ เพจเราจะเป็นหวยตะไคร่นะคะเออ โดนอ่า หวยกินหวยแดกไปนะคะเออ <laughs> นิ้วลอกหรือเปล่านะคะ <laughs> ให้เข้าลาวนะคะโอเคนะคะจะช่วยน้ำท่วมโอเคเลิศนะคะอุ้ยวันนี้ขอให้สามตัวแตกฉันมา หนึ่งห้ามาแล้วอุ้ยหนึ่งห้าจริงๆด้วย เลขต่อไปจะเป็นเลขอะไร นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะอาจารย์นะคะเออเลิศนะคะ แต่เราห้ามมีบาดแผลนะคะของเราจะต้องผิวพรรณผ่องใสนะคะเออ ห้ามมีบาดแผลนะคะ เพราะฉะนั้นเรารัฐบาลไทยเราเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเออ ออกฮานอยแล้วห้าหนึ่ง ไม่เป็นไรมันออกใหม่ได้นะคะเออ หนึ่งก็คือหนึ่งค่ะคุณ ภูวนาถนะคะคุณภูวนาถนะคะหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดก็คือเจ็ดนะคะเออนับหนึ่งถึงสิบให้ได้นะคะเออ <laughs> นับหนึ่งถึงสิบนะคะเออ หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะเออ ถ้าเรารูดหนึ่งนะคะมันออกเจ็ดแล้วมันไม่สามารถแจ้งถอนได้นะคะ <laughs> เออถ้าเรารูดหนึ่งแล้วมันออกเจ็ดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถไปแจ้งถอนเขาได้นะคะเราไม่สามารถที่จะไปรับเงินกับเขาได้นะคะเออถ้าเราซื้อหนึ่งถ้าเราซื้อเจ็ดมันออกหนึ่งอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปแจ้งถอนเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคือหนึ่งเจ็ดคือเจ็ดนะคะ <laughs> พอดีรูดหนึ่งไว้อะค่ะแต่เออเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะขออนุญาตแจ้งถอนเจ็ดนะ <laughs> ขออนุญาตแจ้งถอนเจ็ดนะคะเพราะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะเออมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสตินะคะเออ รูดหกไว้แต่ออกเก้าอย่างเงี้ยอ๋อแจ้งถอนเก้าค่ะพอดีรูดหกไว้ค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกัน <laughs> นับได้แค่สามเองค่ะ <laughs> พอดีรูดหกไว้ค่ะแต่ว่าเลขอ่ามันมันออกเก้านะคะคืออย่างเงี้ยคือได้เงินไหมคะอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะเออเดี๋ยวเราจะโดนเจ้ามือเขาด่าหัวเอานะคะเออ ลงสนามไหมหรอถามว่าลงสนามไหม ก็เกามืออยู่ทั้งวันนะ <laughs> เออถามว่าเราจะลงสนามไหมหรอก็เกามืออยู่นะ ยายเบียร์ถ้าฉันลงสนามเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า <laughs> หรือเธอหรือหรือถ้าฉันจะบอกว่าฉันลงสนามแล้วเธอจะไม่ลงเหรอหรือยังไง มันก็ต้องลงไปด้วยกัน ฉันจะมานั่งเซเวดูเธอถูกเฮกถูกหวยคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะมันก็ต้องถูกด้วยเออ <coughs> เอาตรงๆนะเลขทูปที่จุดได้เนี่ยไม่ได้ตรงกับแนวทางสักตัวเดียวนะ ว้ายหนึ่งห้าสามเลขนี้สวยมากตั้งแต่สมัยเรียนฉันถูกนะฉันถูกหวยไทยหนึ่งห้าสามสามตัวตรงนะ เลขนี้คือฉันชอบมากเพราะฉันจำฝังใจมากตั้งแต่เรียนอยู่มสองฉันซื้อใต้ดินไว้หนึ่งสามห้าเลิกเรียนมาปุ๊บฉันได้ถูกเลขเลยค่ะเลขตัวนี้เลยฉันเลยจำได้มาจนถึงทุกวันนี้นะเอาตรงนั้นหนึ่งสามห้าเนี่ยหนึ่งห้าสามเนี่ยเคยถูกสามตัวตรงรัฐบาลไทยมาแล้วตั้งแต่อยู่มสองฉันเลยจำได้เลยเพราะฉันซื้อห้าบาท ฉันถูกสามตัวตรงเลยค่ะหนึ่งสามห้าตัวเดียวเนาะๆเลย ฉันก็เลยจำได้ตัวเลขนี้คือมันเป็นตัวเลขที่แบบอยู่ในความทรงจำฉันเสมอนะคะ พอดีว่าไปกินหม่าล่าที่ประเทศจีนมาค่ะ ขอแนวทางครับนะคะโอเคได้เลยนะคะเดี๋ยวขอแนวทางนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูแนวทางก่อนเนาะ คนที่ไม่คลิกก็คือไม่คลิกนะคะงงมากเลย แนวทางจะเป็นตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอยัดก่อนนะคะเอาแนวทางก่อนนะ ฉันเคยถูกนะเธอฉันเคยถูกสามตัวตรงนะเนี่ยหนึ่งสามห้าเนี่ย อ่ะแนวทางทุกคนเตรียมแคปหน้าจอ มันใหญ่ไปหรือเปล่า มันใหญ่ไปไหม เห็นอยู่เนาะ เลขทูปรวมกับใบแนวทางอีกนิดนึงจะครบสิบตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเออสติสตังนะคะเราต้องพร้อมนะ พอเลขทูปจุดได้หนึ่งห้าสามนะคะเลขสูตรเลขแนวทางก็คือสองศูนย์หกแปดนะคะเออ ใส่ไปอีกตัวหนึ่งคือหกกับเก้าตัวเดียวกัน เออ เออนะคะ เออ เออนะคะเออใส่ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะสามกับแปดตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเออ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเลยนะคะอีกนิดนึงครบสิบตัวค่ะหนึ่งห้าสามสองศูนย์หกแปดนะคะเออเออเออเลิศนะคะ เออเลิศนะคะ ใครชอบเลขทูปก็ตามเลขทูปไปนะ อย่าสลอยเสลนะคะ นี่นะคะ หายวับไปกับตานะคะพอได้แนวทางเสร็จปุ๊บ หนึ่งพันสามร้อย คนดูลดเหลือแปดร้อยเจ็ดสิบคนดูนะคะนึกว่าผีนะคะเออพอได้พอได้อะไรที่แบบ พอได้พอได้ข้าวสากปุ๊บคือหายไปเลยอิ่มแล้วนะคะเออ อิ่มแล้วนะคะหลายๆคนดูนะคะหนึ่งเมื่อกี้คนดูอยู่ หนึ่งพันสามร้อย คนดูพอได้เลขปุ๊บหายวับไปกับตาเลยนะคะเออคนที่หายไปเหมือนบุญข้าวสากเลยนะคะออกมากินข้าวสากเสร็จปุ๊บอิ่มแล้วก็หายตัวไปเลยนะคะเออเพราะฉะนั้นก็คืออ่าคนที่หายไปก็คืออ่าออกมาจากธาตุนะคะเออออกมาออกมาจากธาตุกำแพงวัดนะคะออกมากินข้าวสากแล้วก็หายไปแล้วนะคะเออ นะคะเป็น feel นั้นเนาะ เออนะคะลดเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบคนดูแล้วเพราะว่าอ่าพอได้ตัวเลขเสร็จปุ๊บหายแวบเลยค่ะนะฮะออกมาจากกำแพงวัดนะคะเออบางคนชื่อตกหล่นนะคะแต่ออกมากินข้าวสาก นะคะออกมากินข้าวสากแล้วอิ่มแล้วหายเข้าไปในกำแพงวัดแล้วนะคะ เออเป็น feel นั้นเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้คนดูอยู่โอ้ยเมื่อไหร่ตัวเลขจะครบอ่านะคะพอได้ปุ๊บหายเข้ากำแพงวัดไปแล้วนะคะเออใกล้แล้วนะคะใกล้ถึงบุญข้าวสากแล้วใจเย็นๆนะคะทุกคนขานะคะ <laughs> เออใกล้ถึงบุญข้าวสากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือเออนะคะเราก็เราก็จะเป็นแบบว่าเออเป็น feel นั้นนะคะเป็น feel ออกจากกำแพงวัดนะ <laughs> ตอนนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบคนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือได้แล้วเนาะอิ่มแล้วนะคะออกมากินแล้วนะคะอาหารที่อยู่ในกระทงนะคะ <laughs> ออกมากินอาหารในกระทงแล้วอิ่มแล้วเข้าไปแล้วหายแวบไปในกำแพงวัดแล้วนะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะในเมื่อหายแล้วก็เราก็จะหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ขอให้เฮงเฮงเฮงปังปังนะฮะชอบธูปก็จัดธูปชอบแนวทางก็จัดแนวทางไปนะแต่ถ้าชอบทั้งสองก็ลองดูนะคะก็เอาทั้งสองไปเลยทั้งงบเยอะนะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ